ปอนด์เลย เป็นทางด้านพระจันทร์ฉายต่อให้ สาเหตุที่ต้องต่อเนี่ยเนื่องจากว่าไฟที่พระจันทร์ฉายเจอกับสิงห์นะครับ พระจันทร์ฉายเอาชนะมาได้แบบขาดลอยม้วนเดียวที่ราชดำเนิน วันนั้นสิงห์เจ็บตัวพอสมควรครับต่อยกัน 121 ปอนด์ แต่ครั้งนี้พระจันทร์ฉายต่อให้ 2.5 ปอนด์ครับ ผลแข่งขันจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวได้ดู แสนชัยมาเองเลยครับถอดมงคลให้กับพระจันทร์ฉายครับ สตาร์ทยกที่ 3 คู่นี้เนี่ยเลทเปิดนะครับสุดท้ายเป็นทางด้านพระจันทร์ฉายได้เปรียบ5-3 ครับ วันนี้ใครมองว่าพระจันทร์ฉายแบเบอร์นี่โอเห็นรูปร่างสิงห์เนี่ย น่าจะเปลี่ยนใจครับ ดูครับจังหวะบล็อกแขนของพระจันทร์ฉายครับไม่ให้สิงห์ขึ้นคอ เอาโอ้โหกระตุกลงไปง่ายๆเลยครับ สิงห์ นี่ครับผลจากแรงปะทะครับต้องดู ฝีมือจัดจ้านก็จริงครับพระจันทร์ฉายครับ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือเรื่องน้ำหนัก เตะขวา สิงห์จับได้แต่ยังเกี่ยวไม่ลง เด็กกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยหรือเจ้าพระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทองเดิมแหละครับ ส่วนเจ้าสิงห์นี่ลูกหลานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ค่าตัวเงินแสนด้วยกันทั้งคู่ครับ พระจันทร์ฉาย 110,000 บาทส่วนสิงห์พระจันทร์ชัยครับ 130,000 บาทครับ นี่แหละเราได้ดูมวยเงินแสนกันนี่แหละครับ ไม่ได้หาดูกันง่ายๆ จะพลิ้วได้ไหมครับเจ้านนท์ ผลักออกไป เดินไปโดนอาวุธของสิงห์ครับ แม่แกจะต่อยหมัดครับแต่โดนเจ้าสิงห์นี่บวกมาแถมโดนเททิ้งลงไปอีก เอาฟันศอกลูกนี้ทำได้ดีครับพระจันทร์ฉาย แต่ดูครับวงในสิงห์แข็งเหลือเกิน โอ้น้องเริ่มแกร่งครับยิ่งชกยิ่งใหญ่แบบนี้ เกาะนายอีกแล้วครับสิงห์ครับ ช่วงให้สัมภาษณ์ตอนเช้าสิงห์บอกว่าคู่ปล้ำคู่ซ้อมนี่เพียบ เลือกตัวใหญ่ๆมาปล้ำทั้งนั้นครับ แล้วก็แผนการชกดูครับเราเห็นแล้ว ว่าเจ้าสิงห์นี่มันเน้นวงใน หมดยกที่3ครับ โอ้แรงปะทะพระจันทร์ฉายนี่เริ่มเสียเปรียบเห็นได้ชัดแล้วนะครับ ผ่านไป3ยกสิงห์ได้เปรียบ3-2ครับ กองเชียร์มาเยอะทีเดียวครับ นี่เป็นศิษย์รักของโกเดะพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์เลยครับสำหรับเจ้าสิงห์ สร้างชื่อเสียงให้กับค่ายมวยพรัญชัยครับ สมัยเป็นเด่นลานาสวีรพล ยังไม่ขนาดนี้ครับ ในอดีตนี่เป็นมวยเข่าปั้มตี แต่เดี๋ยวนี้ครบเครื่องเรื่องต้มยำครับ ฝีมือก็ได้วงในก็ดี แต่ตอนนี้ต้องระวังหมัดพระจันทร์ฉายครับมาเป็นชุดเหมือนกัน ต้องดูว่า ยอดมวยอย่างพระจันทร์ฉายจะแก้เกมอย่างไรครับ เจอความใหญ่แบบนี้ครับ โอ้หนักใจแทนเลยครับเจ้าพระจันทร์ฉาย ตอนนี้ เงยหน้ามานี่สิงห์เดินติดตลอดครับ เอาละเตะขวาได้ ยังมีเสียงเชียร์ครับต่อยหมัด โอ้แต่สิงห์ยังมีลูกจุกจิกครับ มีหมัดแยบมีเขี่ยขา โอ้และดูวงในเอากระตุกลูกนี้แต่สุดท้าย แม่ พระจันทร์ฉาย เสียหลักลงไปอยู่ข้างล่างครับ แบบนี้นี่ชัดเจนเลยครับ โอ้แรงปะทะเสียเปรียบเยอะมากครับพระจันทร์ฉาย หนีไม่ออกแล้วครับกรรมการธนงพุ่มมานิดแยกออกมา ต้องพึ่งปาฏิหาริย์ครับเจ้านนท์ เพราะว่าวงในเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้ครับ เนี่ยติดตัวตลอดครับสิงห์ ไม่ปล่อยไม่เปิดโอกาสเลย โอ้โหแบบนี้ก็เรียกว่าอุ้มฆ่าเลยครับ ติดอีกแล้วครับ ดันเข้าเชือกโอ้แล้วเสียงเชียร์ แฟนคลับของพระจันทร์ฉายตอนนี้นี่เงียบเลยครับ เตะยังไงก็ไม่ยุบ โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นสิงห์คนเดียวกับวันที่แพ้พระจันทร์ฉายขาดลอยหรือเปล่า ยังไล่ต่อยอยู่ครับยังสู้ครับพระจันทร์ฉาย แต่สถานการณ์ตอนนี้นี่มันไหลไปแล้วครับ ไหลไปเป็นทางด้านสิงห์มรันชัยนี่ได้เปรียบเยอะแล้วครับ เอาโอ้โหระวังนะครับ แม่ไปลอยหน้าลอยตาพระจันทร์ฉายนี่หวังจะประเด็จศึกเลยครับ ต้องพึ่งแบบนี้เลยครับหมัดปาฏิหาริย์ 40 ช่วงตัวครับ สิงห์พรัญชัยได้เปรียบครับ หมด4ยก โอ้วางแผนมาดีมาก นี่ครับนักชกเสื้อสามารถของช่องเจ็ดสีครับ แฟนคลับ ติดตามเยอะมากครับสิงห์พรัญชัย ส่วนพระจันทร์ฉายนี่ก็โอ้โหยืน เป็นยอดมวยแถวหน้ามานานแล้วครับ มวยค่าตัวเงินแสน แต่วันนี้น่าเห็นใจครับเจอของใหญ่เข้าไป หลายคนถามว่าทำไมพระจันทร์ฉายถึงต้องต่อน้ำหนักให้กับสิงห์พรัญชัยขนาดนี้ ก็เนื่องด้วยว่าไฟที่เจอกัน121 ปอนด์เนี่ยโอ้พระจันทร์ฉายชนะขาดแทบน็อกเลยครับวันนั้น พระจันทร์ฉายเล่นงานเจ้าสิงห์ไว้ครับ มาเจอกันอีกครั้งครับจำเป็นต้องต่อน้ำหนักครับ แล้วต่อเนี่ยเกือบ3 ปอนด์เลย สุดท้ายครับแรงปะทะครับมีผลจริงๆ สิงห์คุมเกมแล้วนะครับ อาจารย์ฉายลุกไล่ โอ้ดูไม่ปล่อยไม่เปิดโอกาสเลยครับ เจ้านนท์พระจันทร์ฉายนี่ วางแผนมาสู้เต็มที่ แต่พอโดนประกบในไม่รู้จะแก้ยังไงดีครับ เนี่ยครับ ใหญ่ด้วยแข็งด้วย ล็อกอยู่เลย แบบนี้รอสัญญาณระฆังอย่างเดียวครับ ดูครับโอ้โห ตอนนี้ ป้องกันตัวอย่างเดียวแล้วนะครับสิงห์ ไม่ปะทะแล้วครับ ดันเข้าเชือกไปเลย หมดยกสุดท้ายครับสัญญาสงบศึกดังแล้วลงไปกราบพี่เลย นี่ครับน้ำใจนักกีฬา สุดยอดครับต้องปรบมือให้ทั้งคู่พระจันทร์ฉายพยายามเต็มที่แล้วนะครับ วันนี้ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีครับแต่คนนี้ดีกว่าครับสิงห์พรัญชัย